สีน่ารักมากเป็นสีลิ้นจี่ค่ะทุกคน เป็นครีมบรัชทาแบบยกโหนกสูงๆ จะน่าจะได้แบบวีขึ้นมาอีก
ตอนนี้อยู่ที่วัดป่าเลไลนะทุกคน ทุกอย่างอยู่ขนตาก็เท่าไหร่นะ แต่ว่าก็โอเค ตอนนี้เป็นเวลา4 ทุ่มแล้วทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน MAIGAEW นะคะ คลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวใหม่จะไปสุพรรณบุรีค่ะทุกคน ซึ่งไปกับครอบครัวค่ะ ตั้งใจว่าจะถ่าย vlog แล้วก็ขอเปิดคลิปด้วยการแต่งหน้าให้ดูเลยละกัน แต่เนี้ยคือลงไปแล้วแล้วคือแบบนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยถ่ายคลิปดีกว่า แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเครื่องสำอางที่วันนี้เนี่ยใหม่ใช้เนี่ยมีอะไรบ้าง ซึ่งตอนนี้ใหม่ใช้เป็นของฮาดาลาโบเซตนี้ของฮาดาลาโบนะคะ คือช่วงนี้แบบนอนน้อยมากๆ แล้วก็ผิวโทรมมาก ใครมีปัญหาเหมือนกันคือผิวขาดความชุ่มชื้นหรือว่าโทรมหนักนอนน้อยอะไรอย่างเงี้ยหมายว่าฮาดาลาโบช่วงนี้คืออินกับเขามากๆจริงๆก็ลงครีมกันแดดของอิงกุตัวนี้ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ลุคหน้าผิวประมาณนี้นะคะ วันนี้เป็นวันสบายๆไม่อยากจะให้รู้สึกว่าผิวหนักหน้าไปมากๆ ก็เลยใช้เป็นของ L'Oreal True Matte ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้หมายรู้สึกว่าเขาเบาอะแล้วก็ปกปิดในระดับหนึ่ง แล้วก็รู้สึกว่าแบบได้การบำรุงผิวด้วยอะไรอย่างงี้ ลิปมันตอนนี้นะคะหมายใช้ก็ใช้เป็นลิปมันตัวนี้นั่นเองค่ะ คือใช้จนจะหมดละไฮไลท์นะหมายชอบใช้ DBO มากๆ เขาเกลี่ยง่ายทุกคน แล้วที่สำคัญคือมันไม่หลุดเลยระหว่างวัน เพราะเดี๋ยวเราจะใช้แป้งฝุ่นเนี่ยซับอีกทีก็คือจะอยู่อย่างเงี้ยไปตลอดเลยค่ะ ดีกว่าแบบฝุ่นมาก ก็จะมีดังขึ้นมาแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นของชีวานะ สีน่ารักมากเป็นสีลิ้นจี่ค่ะทุกคน ครีมบรัชทาแบบยกโหนกสูงๆ จะน่าจะได้แบบวีขึ้นมาอีก มาพร้อมกับแปรงจะได้ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยววันนี้จะใช้แป้งฝุ่นทับลงไปก่อนนะคะทุกคนก็คือจะใช้ No Sebum Mineral Powder ของ Innisfree ตัวเนี้ยแนะนำนะทุกคนคือสำหรับใครที่ผิวหน้ามันมากๆ หรือว่าต้องการควบคุมความมันหรือล็อก makeup นานๆอะหมายว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์มากดูดิใช้จนเยินเลยอะทาปุ๊บอะ matte แต่ว่าเห็นแป้งขาวๆเงี้ยไม่วอกนะทุกคนขาวๆนี่คือหายไปเลยนะจ๊ะ เขาเรียกลดความมันได้ดีแล้วก็ล็อก makeup ได้ทั้งวันจริงๆอะเดี๋ยวเรามาลองดูละกันว่าตอนเย็นอะมันจะหลุดไหมเดี๋ยวใหม่จะไม่เติม ต่อมาเขียนคิ้วนะทุกคนใหม่จะใช้เป็นของ Maybelline Tattoo Brow ตัวนี้เลย อันนี้แนะนำสำหรับคนที่กลัวคิ้วหลุดระหว่างวันหรือว่าหน้ามันอะไรเงี้ยหมายว่าตัวนี้เนี่ยอันนี้เขาบอกว่าอยู่ได้ถึง 36 ชั่วโมง ซึ่งใหม่เคยอยู่เกิน 20 ชั่วโมงแล้วคือยังไม่หลุดค่ะ
ก็สีเขารู้สึกว่าแบบเป็นสีออกธรรมชาติด้วยเขียนง่ายด้วย
ปัดให้รู้สึกว่าหางคิ้วมันเข้มขึ้นอะไรอย่างนี้ วันนี้จะใช้ Brow It นะคะ มาสคาร่าปัดคิ้วให้คิ้วอุยนะทุกคน ก็ ด้วยแปรงเขาแบบหัวเล็กมันก็จะเข้าถึงทุกเส้น คัดเบ้านิดหน่อยแล้วทุกคนก็จะใช้อายแชโดว์ตัวนี้เป็นของซีวานานะคะทุกคน สีโทนอ่อนๆพอ เพราะว่าแค่ไปวัดง่ายๆเบาๆ น้ำตาลอ่อนๆพอนะคะ คัดนิดหน่อย ให้รู้สึกว่าแบบตามีมิตินิดนึง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะติดทนทั้งวันไหม
วันนี้เราอาจจะต้องเน้นขนตาเพราะว่าไม่อยากกรีดอายไลเนอร์แนะนำว่าดัดขนตาดัดให้สุดโคนไปเลยค่ะทุกคน
เป็นมาสคาร่าขนตานะคะของ Brow It เหมือนเดิม
เขากันน้ำกันเหงื่อดีงามมากทุกคนคือปัดได้ทั้งขนตาบนแล้วก็ขนตาล่างเลยนะทุกคนอันนี้
ตอนแรกว่าจะไม่อายไลเนอร์ซะหน่อยนะคะ
ท้ายที่ลิปตัวนี้ ของแบรนด์ยูนะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะทาอ่อนๆพอ จริงสีก็เข้มกันนะทุกคน อันนี้ทาแล้วก็เป็นเนื้อ matte blend เอาค่ะทุกคน ไฮไลท์นิดนึงทุกคนแต่ว่าไฮไลท์ตัวนี้เนี่ย ไม่ใช้ของ 4U2 ของสายป่านนะทุกคนซึ่งใช้ได้นานมากเนี่ย ทุกคนเยอะมากเนาะคิดว่า วันนี้น่าจะไม่ค่อยหลุดเท่าไหร่ สร้างมิติหน้าก่อนนะคะกระจกสุดท้ายนะคือคอมันจะดำใช่ไหมตัวนี้แนะนำค่ะทุกคนคือไหมไปเจอใน CJ ไปลองหาซื้อดู ขวดหนึ่งประมาณ29หรือ39เองเป็นแบบ CC เนื้อดีงามมากแล้วรู้สึกว่ามาทาคอหน้าไม่ลอยไปตำค่ะทุกคนอันนี้แม่แบบไม่ชอบมากโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สุพรรณนะคะ
ฮัลโหลตอนนี้อยู่กันที่สุพรรณบุรีนะคะ
ตอนนี้คือข้าวหน้าเป็ดมาจานเดียวค่ะก็เลยแย่งกินเพราะคนแก่หิว
ที่นี่เนี่ย
บ้านใหม่จะเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวบางปะม้าค่ะต้องบอกเป็นก๋วยเตี๋ยวที่แบบใหม่กินมาตั้งแต่จำความได้อะเพราะบ้านยายอยู่สุพรรณก็จะต้องแวะกินก๋วยเตี๋ยวบางปะม้าประจำ
ปักหมุดแม่บ๊วยก็ได้นะทุกคนแล้วก็ขับเข้ามาอีกนิดนึงก็ถึงแล้วค่ะ
ไม่ถึงไหนเลยคือแวะซื้อของฝากแล้วจ้า
แม่บอกว่าสาลี่ของแม่บ๊วยอร่อยมากในร้านแม่บ๊วยก็มีของให้เลือกเยอะมากเดินสบายด้วยค่ะทุกคนใครแวะมาบางปะม้าแนะนำแม่บ๊วยค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่วัดป่าเลไลนะทุกคน
วัดป่าเลไลนี่ก็เป็นวัดดังของสุพรรณเลยค่ะทุกคนอย่างครอบครัวใหม่มาสุพรรณทีไรก็คือจะต้องแวะมาที่นี่ทุกทีจริงๆก็คือจะมาซื้อปลาสลิดนั่นเองค่ะมันจะมีตลาดอยู่ข้างๆวัดก็คือตั้งแต่จำความได้ก็คือซื้อปลาสลิดที่นี่ประจำเลยค่ะวัดนี้เนี่ยก็จะเป็นวัดดังของเมืองสุพรรณเลยก็จะมีหลวงพ่อโตให้เราได้สักการะกันค่ะถือว่าเป็นวัดสำคัญคู่บ้านคู่เมืองของสุพรรณบุรีเลยนะคะทุกคนและวัดนี้เนี่ยน่าจะมีอายุมากกว่า 1,200 ปีแล้วค่ะรอบๆวิหารของหลวงพ่อโตก็จะมีจิตรกรรมฝาผนังเรื่องราวของขุนช้างขุนแผนนิราศเมืองสุพรรณของสุนทรภู่ไว้เดี๋ยวจะพาไปดูโบสถ์ใหม่นะคะอันนี้ก็คือกำลังสร้างเลยค่ะยังไม่เสร็จดีซึ่งในบริเวณวัดเนี่ยก็จะมีเรือนขุนช้างด้วยนะทุกคนเป็นเรือนไทยโบราณแต่ว่าใหม่ไม่ได้เข้าไปค่ะเพราะว่ามีคนแก่ด้วยก็อาจจะแบบไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่แต่ที่นี่ก็ยังคงเดินทางสะดวกแล้วก็มีที่จอดรถสำหรับคนพิการวีลแชร์เข้าโบสถ์ได้ค่ะเป็นวัดที่อำนวยความสะดวกแก่คนพิการคนแก่ดีงามมากวันที่ใหม่ไปเขามีพิธีเรื่องแบบห่มสบายอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะใหม่ก็เลยไม่ค่อยแน่ใจเรื่องว่าเป็นพิธีอะไรค่ะก็ถือว่าได้มาทำบุญวันปีใหม่ได้ดีงามมากๆเลยค่ะ
ถึงเวลามื้อเย็นค่ะ ตอนนี้เราก็มาร้านเสบียงนาค่ะ จริงๆเห็น Review ขึ้นอันดับหนึ่งก็เลยแบบมาดีกว่า คือร้านน่ารักมากๆนะ แต่ว่าทางเดินระวังนิดนึงนะสำหรับคนแก่
ชอบมากค่ะเป็นสีรุ้ง
เดี๋ยวเรามาชิมอาหารกันอีกทีว่าโอเคไหม เนาะ มา Review
มา Review กัน
ที่นี่เขาก็จะมีมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารักเป็นจุดๆไปค่ะ คือแม่ชอบมาก แม่ก็นั่งถ่ายแบบเพลินมาก ถ่ายรูปแบบเห็นวิวท้องนาคือแบบน่ารักมากแล้วก็สวยมากค่ะทุกคน
ซึ่งสภาพหน้าก็คือ หลุดบ้างหรือเปล่าไม่แน่ใจ
หนาวเหรอฮะ
อันนี้คือยังไม่ได้ส่องหน้าเลย
แต่มันก็ยัง
อ๋อ
ระหว่างรออาหารนะคะ ก็ดูบรรยากาศในร้านกันค่ะ ที่นี่เขาเสิร์ฟน้ำเปล่าเป็นแบบกระบวยแบบนี้นะทุกคน คือดีงามแล้วก็น่ารักมาก คนแก่ชอบมากค่ะ แต่ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือกาแฟเขาเข้มมากอร่อยมาก
สีแบบสีโหด นี่มาอันนี้น้ำจิ้มมะขามนะคะมากับ น้ำจิ้มซีฟู้ด อันนี้เป็นปลากระพง
ชิมกันแล้วเหรอ
ทอดนะคะ
และนี่ก็คืออาหารที่เรากินค่ะ แต่ว่าถ่ายมาไม่หมดค่ะแบบเอิญหิวโซกันมาก แต่โดยรวมก็คืออาหารรสชาติใช้ได้เลยค่ะ บอกเลยว่าอิ่มมาก
อันนี้คือแบบ makeup ก็คือ ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะทุกคน เอาจริงๆก็ไม่ได้หลุดลอกมากเท่าไหร่
ขอสรุปรวมเรื่อง makeup ที่แต่งหน้ามาตั้งแต่เช้านะทุกคนเลยว่าการหลุดน้อยมากแต่ว่าพอ4 ทุ่มแล้วมันก็เริ่มตกร่องนิดนึงอะเปิดแฟลชให้ดูเลยว่าแบบโอเค มันก็ยังอยู่ดีนะทุกคน ไปลองใช้ตามกันดูนะคะ ไม่จำเป็นต้องเติมหน้าระหว่างวันเลย เจอกันคลิปหน้านะคะ